ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะคะกับหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ
ครับ
ซึ่งจังหวัดพังงาเนี่ยเขามีการเปิดศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ เชิงเกษตร
อืม
เป็นฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีในสวนปาล์มชอบมากเลยค่ะในสวนปาล์มมีไก่ไข่ซึ่งต้องบอกว่าสร้างมูลค่าได้อย่างมากเลยนะคะ
เป็นยังไงครับ
รายได้เพิ่มด้วยลดรายจ่าย
ไก่ไข่อารมณ์ดี
ใช่ค่ะทานแล้ว
ก่อนที่ไก่จะออกไข่นี่มันก็จะมีเสียงกระต๊อกกระแต๊กกระแต๊กกระแต๊ก
แต่ปกติไก่ก็ขันอยู่แล้วเราก็หาแล้วนะ
แบบแบบอารมณ์ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อารมณ์ดีค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาจะพาคุณรอดีไปชมพร้อมกับคุณผู้ชมเลยค่ะ
<laughs> ครับ อา
นี่ค่ะคือสวนลุงวุฒิฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะหมู่ที่สองตำบลบางวันอำเภอคุระบุรี
อืม
จังหวัดพังงาค่ะ นายณรงค์หนูเนียมนายอำเภอคุระบุรีนะคะ เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้ และแหล่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนลุงวุฒิค่ะ ซึ่งได้รับการเลือกจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะทำโครงการต้นแบบเกษตรกรรมยั่งยืนค่ะ โดยนายมานพจีนาไหม ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบน เปิดเผยนะคะว่าธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบน ได้คัดเลือกสวนลุงวุฒิฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี ให้จัดทำโครงการต้นแบบเกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ครบวงจรค่ะ ทั้งการผลิตรวบรวมแปรรูปและการตลาด ส่งเสริมและพัฒนาสร้างเป็นหัวขบวนให้กับเกษตรกรและเครือข่ายในการขับเคลื่อนเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เชื่อมโยงธุรกิจกับเกษตรกรรายย่อย เพื่อให้เกิดรายได้ทั้งระบบเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นเครือข่ายในการเชื่อมโยงกิจกรรมโครงการต่างๆของธนาคารที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้จัดเตรียมกิจกรรมพัฒนาองค์ความรู้ ด้านการบริหารจัดการ การผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่ม และด้านการตลาด มุ่งหวังให้สมาชิกปรับวิธีคิด ปรับวิธีการผลิตตามแนวทางของเกษตรผสมผสาน กระบวนการผลิตตามมาตรฐานเกษตรปลอดภัย จี เอ พี ซึ่งก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนะคะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาระบบการเกษตร โดยใช้ตลาดนำค่ะ ผ่านการประยุกต์ใช้หลักวิชาการ เพื่อการตลาดที่มั่นคง ส่งผลให้มีรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปอีกด้วยค่ะ